ที่ กินข้าวนะครับ ที่หาที่ขายกับข้าวครับ อยู่ในซอยระหว่างที่ เชื่อมกันระหว่างของห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ ห้างสยามพารากอนนะครับ ด้านหลังนะครับโซนย่านราชประสงค์นะครับ นี้ก็จะมีพนักงานออฟฟิศพนักงานห้างนะครับมา หาของกินนะครับ ตอนเที่ยงๆนะครับ ราคามันก็ไม่แพงครับ ราคาก็ สามสิบสี่สิบนะครับ เป็นทาง ทางเชื่อมระหว่างแยก ระหว่างสยามพารากอนแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ด้านหลังด้านหลัง ตรงข้ามกับ โรงเรียน วัดปทุมเลยนะครับ เป็นอาหารข้างทางนะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายกับข้าวส้มตำไก่ย่างนะครับ อันนี้เป็นร้านไก่ย่างเจ้าดังนะครับ
ได้แล้ว เออ สิบสิบบาทน่ากินกินด้วยอร่อยนะ
ในโซนนั้นนะครับ ก็จะมีทั้งตับย่างนะครับมีตับย่าง
เจ้านี้อร่อย
มีหมูย่าง บางคนชอบแบบยืนทานที่ร้านก็ได้นะครับ
หมูปิ้งเงินล้าน
ตรงนี้
ได้ได้
บางคนชอบยืนทานที่ร้าน
สั่งเอาดิ
มีตับย่างฮะ จะมีแจ่ว มีอะไรนะครับ มีแจ่วด้วยปลาจ่อมนะครับ
ลงกันเหนือนะครับ
มีผักให้ด้วย ราคาไม้ละสิบบาทครับ สิบบาท สิบห้าบาท สามารถซื้อใส่ถุงกลับไปทานที่บ้านได้ หรือว่ายืน ยืนกินที่ร้านได้นะครับ ก็จะมีน้ำพริกให้
มาได้สิบบาทใช่ไหมลุง
ครับ มีน้ำพริกให้
มันจำเลยนะ น่าอร่อยนะ
ครับผม นี่คือสี่แยกราชประสงค์ครับ ศาลพระพรหมเอราวัณครับ โรงแรมเอราวัณ คนก็ไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ ปกติชาวจีนจะเยอะนะครับ ตอนนี้ทัวร์จีนไม่มา ก็จะมีคนเข้าไปไหว้อยู่แต่ไม่เยอะนะครับ ก็จะมีการเปิดให้เข้าไปสักการะนะครับ รถก็ไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ช่วงเที่ยง ปกติรถจะเยอะกว่านี้อีก ก็มีนางรำนางอะไรด้วยนะครับ นี่โซนนี้ฝั่งนี้ฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ จะไปประตูน้ำครับ รถก็มีบ้างประปราย ช่วง ช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่าย ก็มีจุดคัดกรองนะครับ ก็มีนางรำด้วย ใครที่สนใจไหว้สักการะพระพรหมนะครับ พระพรหมเอราวัณก็มาไหว้สักการะได้นะครับ เปิดให้เข้าไหว้ได้แล้วนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ นี่คือพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ อยู่หน้าโรงแรม คอนติเนนตัลนะครับ ตรงนี้พระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ หรือว่าศาลพระนารายณ์ทรงสุบรรณ สถานที่แห่งนี้ปิดนะครับ เขาไม่ได้เปิดให้สักเข้าไปสักการะบูชา แต่ว่าเราสามารถยกมือไหว้ได้ นะครับ หน้าโรงแรม นี่เป็นทางลงมัน รถไฟฟ้านะครับ หน้าห้างบางพลีนะครับแยกชิดลม แยกชิดลม ห้างเซ็นทรัลชิดลม ก็เปิดให้บริการ ปกติครับ แต่ก็อาจจะขยายเวลาออกไปนิดนึงนะครับ ลูกค้าก็ ให้ความสนใจพอสมควร สกายวอล์คคนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ ห้างเครื่องสำอางเครื่องสำอางทางเชื่อม เหมือนกัน ตัวดี ย่านราชประสงค์ บางร้านบางห้างก็ไม่ได้เปิดเป็นสัดส่วนนะครับ แต่ก็เหมือนกัน กำลัง คัดกรองตรวจ โควิด สิบเก้า ก่อนเปิด ชม การสูงการเสีย แต่ก็มีห้างเซ็นทรัลเขียนชื่อ แยกราชประสงค์